สอบไปถิ่มมัน
โดยบาจะม่ำโบกเคลื่อนเองบ่เนี่ย
แม่นถ้าบิดน่ะ
โอ้
เฮ็ดยังบ่ทันเก่งเด้ตัวนี้มันอยากนานหน่อยนึง
โอ้เนาะนี่เนาะ
เอออยู่ไกลตะกี้ยังบ่ทัน
อันนี้เฮียนใหม่เนาะบาจะม่ำเนาะ
แม่นยังบ่ได้เป็นตะกี้หาเงินมาแต่ไทยแหละเก็บเอาในแม่นี่
โดย ยังบ่เป็น โอ้
มึงสิเก็บให้เมื่อตามแจ้ว
บ่เป็นหยังมื้อน่ะสาวหลายใหญ่เอาให้ข่อยทงหนึ่งแหละข่อยยังบ่ได้กินยัง
ยังบ่ทันหมดบ่ อันนี้ก็เห็นมาบักเล่น
อันเอาไว้นี่แหละไว้ตำมะหุ่งกินนำกัน
นี่
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเมื่อสุขุสุคนเนาะบ่ว่าพังลาวพังไทยและต่างประเทศมื้อนี้ก็มาพบพ่อกับสาวดวงอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย มาพบพ่อสาวดวงมื้อนี้ก็ ย่ำค่ำๆเนาะอยู่เฮือนบ่าวจำม่ำเนาะมื้อนี้เนาะโดยสาวดวงก็กำลัง เกียมสีเมื่อเนาะก็เลยมาแวะลิ้นน้ำเพิ่นก่อนจักเล็กจักน้อยเนาะพี่น้องเนาะก็สิมาอัปเดตเฮือนซ่านให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเลยเนาะ โดยตอนนี้ห้านตัดผมเพิ่นกา ยังเปิดบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะมีแต่เพิ่นไปหลอดตัดเนาะไปหลอดตัดอยู่แถวบ้านแถวเฮือนคนเนาะกับอยู่คุ้มเทิงทางเฮือนบ่หลอดเพิ่นเนาะโดยคันสิเปิดกะขี้พุ่นเนาะพี่น้องเพราะว่า ทางหน้าเฮือนเพิ่นเป็นหนทางแดงเนาะขี้พุ่นเข้าหลายหลายเนาะเปิดก็บ่ได้เนาะแต่ละมื้อเพราะว่าเพิ่นแก่ดินเนาะแก่ดินไปขายทางผัดทางแดง ขี้พุ่นก็หลายเนาะบัดนี้เนาะโดยสะดวงกะมากับน้องอานนท์สองคนเนาะโดย เนาะทางอ้ายเพิ่นกะ หากะมาแต่เวียกเนาะ เพิ่นกะกำลังอนามัยอยู่เนาะโดย เดี๋ยวเราสิเข้าไปหาอ้ายเพิ่นเนาะ แต่ละมื้อกะค่ำมืดเนาะพี่น้องค่ำมืดจังได้เห็นเทือนเห็นซานสะดวงกะบ่าวจะม่ำก็คือกันเนาะเพิ่นเฮ็ดเวียกหลายอย่างบ่าวจะม่ำเนาะ มือหนึ่งเพิ่นก็โอ้ไปหลายเวียกหลายงานเพิ่นเนาะสบายดีบ่าวจะม่ำ
โอ้ย สบายดี
โดยอนามัยยามค่ำเนาะมื้อนี้
แม่นทำความสะอาดไว้ให้มันสะอาดสะอ้างในเฮือน
โดย
มีเถื่อมีโชคมีลาภนะเพิ่น
แม่นได้ขอก็ว่าอยู่ได้ <laughs> โดย
อนามัยอันนี้สิใส่กระสอบไปถิ่มมัน
โอ้ โดยบาจะม่ำโบกเคลื่อนเองบ่เนี่ย
แม่นถ้าบิดน่ะ
โอ้
เฮ็ดยังบ่ทันเก่งเด้ตัวนี้มันอยากนานหน่อยนึง
โอ้เนาะนี่เนาะ
เอออยู่ไกลตะกี้ยังบ่ทัน
อันนี้เฮียนใหม่เนาะบาจะม่ำเนาะ
แม่นยังบ่ได้เป็นตะกี้หาเงินมาแต่ไทยแหละแล้วก็เบิ่งใน
โดย ยังบ่เป็น
YouTube ยังบ่ทันเก่งคือเดี๋ยว้นี้
โอ คอยเฮียนไปเนาะตะกี้เนาะ
แม่น แล้วก็กระบวกได้ซำนี้กับเมียเนาะ
โดยกะ
ก็มัน
เบิ่งงบหานำเนาะงบหาบ่มีก็เลยได้สำนี้เนาะ
แม่นหมดเลย
โดย
หมดซำนี้แหละ ถ้าบ่ได้แม่มาช่วยแล้วก็
โอ้
คงสิบ่ได้มุงเลยน้ำท่วมเลย
หลังคากับแม่เพิ่นซอยบ่ประจำมั่ม
แม่น
โอ้เนาะ
แม่วิเพิ่นช่วยก็ดีใจ
เนาะ โดย
อันนี้ก็เฮ็ดคู่มืออะไรบ่ได้อยู่แล้วล่ะ ตื่นมาแต่ดึก3
แม่น
4 5โมง6โมงก็ทำความสะอาดก็เผาถ่านไปนำ
โอ้ทานขวดแล้วบ่ทาน
ถ่านนั้นไม่มันขวดหมดพุ่นแหละจังหน่อยก็ขวด
โอ้โดย
ยันไปซอยเจ้าซะก่อนแหละอันนี้ปล่อยให้มันใหม่หมดก่อน
ต่างคนต่างซอยกันเนาะสะดวงแล้วก็มาซอยบาจะมั่มเนาะ
แม่น
บ่ได้ปลูกผักบ่บ่จะมั่ม
เพราะว่าสิเจือนขั้นน่ะลงสิปลูกดอกดาวเรืองเลย
โอ้หัวโพนน่ะนะบ่โอ้
แม่นสิเจือนลงแล้วมันเถื่อนสิปลูกมัน
โดย
คือสิได้เงินอยู่คันปลูกมันนี่
ค่ะ ซื้อดินมาถมอีกเนาะบ่จะมั่มเนาะ
แม่นชื่อดินมาจากสองรถนะคันได้เงินเนี่ยเฮาก็มา
แม่ สองรถสามรถเนาะ
สองสามรถมาแล้วเฮาก็คูณขึ้น
โดยเพราะว่าดินเฮือนเจ้ามันเป็นดินน่ะนะเนาะคันถ้าปลูกมันน่ะมันสิบ่งามเนาะเราต้องซื้อดินใหม่มาปลูกเนาะ
แล้วก็เสียบไว้ บ่ได้ บ่งาม มันต้องได้สั่งดินแบบว่าดินโคก
โอ้ โดย
น้ำเฮาก็หลายนะเฮาก็
โดยโดย
ปลูกมันก็พอได้ขายพอได้แก้ไข
โดย ทุกมื้อนี่ใส่น้ำหยังบ่จะมั่ม
น้ำนองใด
โอ้น้ำนองเนาะ
เห็นบ่พากันแหลกกันดำหมดเลย
<laughs> อยากได้น้ำประปาอยู่บ่
บ่มีนะ น้ำประปาก็บ่มีเงินใด
โอ้โดยโดยอันแถวนี้มีคนใส่น้ำประปาอยู่บ่บ่จะมั่ม
น้ำบาดาลก็บ่มีเงิน น้ำประปาก็มันเข้าก็แพงอะนะแต่บ่ได้
โอ้
เห็นบ่ถึงเพิ่น
สาว สะดวงก็มาอยู่หลายผ่าหลายปีอยู่ดอกเนาะอยู่นำแม่แต่บ่ฮู้ว่าแถวนี้มีน้ำประปาบ่หรือบ่เนาะ
มีน้ำประปาอยู่ทั้งลุ่มมันก็ใช้
เห็นแต่ส่วนหลาย
พอเฒ่าก็ใช้น้ำหนอง
เพิ่นใส่น้ำนองเนาะ โอ้
น้ำหนองหมดบางเทื่อก็คันบางเทื่อก็บ่คัน
โอ้น้ำประปานี่เพิ่นเอาเข้าโรงเรียนมขหั่นแหละวะ
แม่นพอเพิ่นใช้แต่เฉพาะโรงเรียน
โอ้ โอ้อัน
เพิ่นบ่ให้คนนอกได้ใช้
ในเฮือนคนนี่บ่มีเลยบ่
บ่ มีแต่ว่าน้ำแม่เฮียกี้หั่น
โอ้ โอ้บัด
คันอยากต่อน้ำเพิ่นก็ไปหาเพิ่น
โรงงานน้ำนี่เพิ่นใส่น้ำหยังซะ
น้ำประปา
โอ้น้ำประปาบ่เพิ่นต่อมา
พอ แม่นมันเข้าโอ้ยแพงแต่บ่ได้บ่อยากเมื่อย
โอ้ สมมุติว่าแต่เฮือนนั่นโรงงานน้ำมาหาเฮือนเจ้านี่แพงอยู่บ่
มันว่าเรื่องผู้
ขอต่อน้ำเพิ่น
บ่แม่นว่าแต่เฮือนโรงงานน้ำมันต้องไปขอต่อน้ำเพิ่น
ขอต่ออยู่ไส
ทางนอกพูน
อยู่หนทางอยู่ทางใหญ่พุ่นน่ะ
แม่นขอพูดเฮือน้อันนายกีเพชรพุ่นผู้ใดเพิ่นก็ต่อน้ำเขา
โอ อยู่ไสเฮือนอันลุงอ่ะนะ
ประมาณ ห่างจากนี่ก็ประมาณเกือบ800-900 เมตรนะ
โอ้ถ้าเฮาต่อมาแต่พุ่นก็ใกล้เติบได้พี่น้อง บ่ฮู้ว่าจักหมื่นเนาะบ่จะม่ำเนาะ
บ่นับเลยแต่บ่ได้
คันอยากได้นี่อยากได้อยู่บ่ <laughs>
กันอยากได้ <coughs> บ่เป็นบายนี่
อันบ่าวจะม่ำบ่ได้ใส่น้ำบาดาลบ่
บ่มี
โอ้มีแต่น้ำนองเนาะแถวนี้เนาะ
แค่น้ำนอง
โอ้ผู้นะทางเมียเพิ่นก็กำลังหดถ่านอยู่เนาะตอนนี้
<laughs>
<laughs> หดเปียกๆจังบ่รู้เนาะบ่าวจะม่ำเนาะ
แม่น
โดย
คือทำความสะอาดมื้อละน้อยญาติเวลาเฮ็ดตอนเช้า
เนาะอันนี้ก็ ผ่านเพิ่นเนาะ หมดนี้ได้อยู่ประมาณ20ปลายสอบหรือว่า30สอบถ้ามันใหม่หมดเนาะสาลายใหญ่เนาะ
แม่น จักมื้อใดเราสิได้กวด
<laughs>
บ่มีเงินซื้อนมให้โตโน่อะไรได้นอนก็สิได้กวดแล้วเนี่ย
อัน บ่เผาขวัดกะยาเดือน6จังขวัดเด้
อ้าว
ช่วงนี้ทานขายบ่ดีเด้
ทันเดือน 6สิกันจังคลอดเลยเอาเงินในใช้ซื้อนมให้โตโน่บาทนี้
อ้าวเฮ็ดจังได๋สักขวดมากก็บ่ได้ขายเด้ซะ
เฮากาขวดแล้วเฮาก็ต้องหาลูกค้าแล้วเนาะบัดนี้
หาลูกค้าบ่สิอยู่ไปขายตลาดหลักแปดบ่
โอ้ยล่ออยู่ก็บ่มี จะเสียได้ได
น้ำก็
เห็ดทานเห็ดทานผัดบ่มีรออยู่จากได้ว่าเพื่อนว่าคันมีเงินก็สิซื้อรออยู่
โอ้
รออยู่ก็แพงเลย
อันนี้
แม่น
ป้าเริ่มออกแม่แพ้ลูกหลาย มันเริ่มข้าวแหละปลาน่ะ
โอ้ น้ำในน้องนี่บ่
แม่นข้าวพอ้เฮาบ่ได้เกลือห้ำบ่ได้เกลือหัวหางเลยนะ
โอ โดย
ปล่อยมันกินตามธรรมชาติแล้วมันก็ใหญ่เองมัน
โดยบ่าวจะม่ำเลี้ยงป้านำบ่
ตะกี้นะโว้ยเป็นหมื่นบาทพอได้เอาลง้
โอ โดย
ตั้งสมัยใดมันใหญ่ไปแล้ว
เลิกบ่บ่าวจะม่ำน้องจะนี่จักแมท
ประมาณเห็นแบบมันขึ้นเห็นแบบบักใหญ่หนึ่ง
เห็นแต่พอร์ตมันเนาะ
บ้วนพุ่น
เลิกเติบแล้วช่องรถแมคโครโห
เพราะว่าประมาณ10ปลายเมตร
น้องนี่ได้สิไปแม่
แม่น 10ปลายเมตรมันเกิดมา
โอ้นั่น
ตะกี้เป็นยังจึง ยกหนองบ่มีน้ำใช้ตะกี้
แม่นแม่นตะกี้ยังเป็นป่าเป็นดงอยู่เนาะบ่าวจะม่ำเนาะ
บ่มีน้ำใช้พอเฒ่าเลยจกหนอง
สาวดวงมาอยู่นี่ก็หลายปีเลยได้เนาะบ่าวจะม่ำเนาะตั้งแต่อันมีเฮือนพระเฒ่าขีดหลังหนึ่งผู้สาวดวงมาอยู่
แม่น แม่นมีหลังเดียวเลย
สาวดวงกันยังน้อยอยู่เนาะมาอยู่กะ เมื่อแล้วบ่าวจะม่ำนี่มาอยู่ตำลังเนาะ
นี่ ข้าว
โดย
ปลามันออกแม่แผ่ลูกทุกปี10กว่าปีเลย
โอ
ยังว่า 20ปีเลยปล่อยปลามัน
้ บัดน้ำน้องห้าผัดบ่มีบ่อนระบายออกเนาะ
แม่นเขาก็บริเกลือนะ
โดย
จะบอกได้อาบน้ำให้ได้เนี่ย
มันก็
เอาอาบให้หลดแล้วเพิ่นฮ้อนได้นะ <laughs> โดย
ไม่ก็จ้างไอ้หลอดตัดมามันเกิดกับตัดเอง้
โอ โดยโดย
งานเวลามันก็เห็นบ่เปลี่ยนข้างหลัง
แม่น อันนี้ก็ไม้บลอดเพิ่นตัดให้เนาะกะหาเพิ่นตักเนาะ
แม่น มีเวลาคันเห็ดนั่นเห็ดแล้วหัวก็ สิตัดให้มันเที่ยงกันแล้วก็
โดย
อันนั้นนะ
มักเล่นเจ้ากระดกดกเนาะมักเล่นเจ้าเนาะ
ป้าในมักเล่นนี่เก็บเอาในแม่นี่
โอ้
มึงสิเก็บให้เมื่อตามแก้ว
บ่เป็นหยังมื้อน่ะเสาหลายใหญ่เอาให้ข่อยทงหนึ่งข่อยยังบ่ได้กินยัง
ยังบ่ทันหมดบ่ อันนี้ก็เห็นมาบักเล่น
อันเอาไว้นี่แหละไว้ตำมะหุ่งกินนำกัน
นี่ มันสุกแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็น
โดย มักเล่นเพิ่นกระดกมักพริกเพิ่นกระดกเนาะบาดจะม่ำนี่ปลูกหยังก็เป็นเนาะ
ตีลูกข่อยเด้อ
ผักตำลิงเพิ่นก็งามงาม
เออตีลูกข่อยนะลูกจะมาเรื่องข่อยก็ตีโลด
จ้ำกินละล่าก็ได้นี่ บักเล่น
เออมาแล้วเขาจะตัดคอแล้วลูกจะนั่น
โอ้
มันก็งาม
แม่น อันมันสิแก่หมดเลยเนาะใบมันอันนั้นหมดเลย
แม่น
โอ้โดยโดย
ก็เก็บไปให้แม่เฒ่าอันแม่เฒ่าค้ำน้ำแม่ตู้ค้ำน้ำ
โดยแถวตาทานกะ
แบ่งกันกินแบ่งกันกินเม็ดพอได้อยากมาเก็บเอา
โดยแถวตาทานกะใกล้ไปใกล้มากกะสะอ้อนแต่มันก็เล่นเพิ่นเนาะคอเมื่อยอันตำแจวมันก็เล่น
โอ้ป้าต้นสิได้ไปแบ่งให้แม่เฒ่าแล้วนี่
โดยโดย
มันสุกเลยเสียดายมันเน่าเอา
เฮ้ย
สะ
ไปปลูก
พ่อคนรุดเลย เฮ้ย คอยชีเก็บไปอันนั้น ไปแลกน้ำแข็งกิน
จะสิเก็บไปแลกน้ำแข็งบ่
เออคอยชีเก็บไปแลกน้ำแข็งได้
เออข่อยหูแล้ว
<laughs>
ข่อยจะเอาลงไปทางหลุม
เพราะว่าคอยเก็บเมี่ยน้
โอ
แล้วทงยางมันเนี่ย
แล้วคอยกระปั้น
เพิ่นก็แลกบ่ซาละใหญ่
เอานี่นะว่าเอง
บ่แล้วหาเอาไปแลกอันน้ำเพิ่นเพิ่นก็ให้เฮาแลกอยู่บ่วะ
ให้เขาเก็บกินได้กะสิเอาไปให้น้องสาวน้ำเนี่ย
แนมแนมเบิ่งอันร้านให้แน่เด้ออยู่ทางหน้าพุ่นเด้อ
จะเสียไปให้น้องสาวน้ำเนี่ยได้นี่
โอ้โดยโดย เนาะอันนี้ก็น้ำไม้กินซุ่มเพิ่นกำลังหดน้ำใส่กำลังติดเนาะ โดย เมื่อน่ะสาวลายใหญ่เอาให้สาวดวงก็หลายเต๋อได้มื้อน่ะ
มาพี่ไปขู่
โดย เพิ่นเก็บให้แต่หน่วยสุกมันเนาะ
อันนี้ก็สิเก็บให้น้องแบ่งกันกินในเตาถ่าน
แต่ว่าเฮาเก็บหน่วยเหิมแบบนี้เฮาไปใส่ตู้ไว้ก็พอดีมันสุกเลยพอดีงาม
แม่
เนาะถ้าเฮาเก็บตอนมันสุกก็มันสิเละเนาะไอ้ม่ำเนาะ
แม่น
โดย
เก็บไป
อัน
นี่ก็แล้ว ยังเมิดทุกอย่างแล้ว
เห็ดเสื่อมปลาทูบาจะม่ำ
เฮือนเจ้าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วก็สิ ลุยเฮือนตัวเองหั่นนะ
โดยเพื่อนเพิ่นก็หากับมุงหลังคาได้
ลงเรือห้องน้ำ
สองห้องเนาะยังห้องน้ำเพิ่นเนาะยังห้องหนึ่งบัดนี้
สะดวก ฝนตกมาก็น้ำท่วมหมู่งาม
โดยคอยเป็นคอยไปเนาะ เพื่อนเพิ่นก็ยังโบกบ่แล้วเนาะโบกแต่ทางหน้าเนาะ
เอ้าทบิดบ่ได้เป็นเด้
โดย
เฮียนเบิ่งใน YouTube แล้วก็ ขอเฮ็ดมากับอันเอื้อยเจ้าสองคน
โดย
กับแม่นำเฮ็ดไปเฮ็ดมาแล้วก็เฮาก็แสวงหาเนาะก็เป็น้เองบัดนี้
โดย โอ โดยอยู่ทางในกันยังบ่ได้โบกแมันบ่อ้าย
แม่นแม่น
โอ
กะโล้ก็ยังบ่ทันได้ปู
แต่ถ้าปูกะโลนี่
เก็บ5 เก็บ10 ไปหั่นแหละ
เจ้าว่าจักแก๊สขันเฮือนเจ้าปูกะโลนี่นะ
โอ้หลายอยู่เด้
เฮาบ่ลอย
บ่ฮอดดอก
บ่ฮอดบ่
บ่ฮอดบ่ฮอดร้อย
เอาฮอดทางหลังนี่ได้บ่ฮอดบ่
บ่ฮอด
เพราะว่าใกล้นะ
เด้ข้างหน้า
ค่อยประมวลเบิ่งนะหักแล้วแต่สร้างเพิ่นประมวลเนาะบ่ฮู้ว่าจักแก๊ส
แบบว่า
แต่เสาดวงไหลไว้น่ะได้มันแก่มาเลย
แบบนี้ก็ได้ได้นี่เนาะ
ไปขายอยู่ห่านตำบ่จะมาห่านเสาลา
เอาไปแลกน้ำแข็งกินมื้อแลง
บ่สิเอาไปให้น้อง สิเปิดห้านได้มื้อนี้
โอ
มื้ออื่น
้ ปลูกมักเล่นกับพ่อได้ขายอยู่ได้นี่ เพราะว่ามีห่านตำใกล้
บ่มัน บ่พอได้ขายสะดวก
บ่พ่อได้ขาย
มีแต่ว่าแบ่งกันกินหั่นนะ
โอ้
มันขายกันหน่อยเดียวมันก็
อันเฮาบ่ถามมันเจ้าของห่านตำหั้นนะเพิ่นบ่ซื้อบ่
นี่นั่นเพิ่นกระปลูกคือกันนะ
ซื้อคือกันหั่นแหละ
ปลูกคือกันบ่นะกะ
เอ้าก็คือ
อันนี้ก็สิเอาลงไปขายอยู่นี่
โอ้
มักเล่นเฮาใน
โดย
<laughs> ทงละ5,000ซื้อ
กะเฮา
หา
ซอยแน่
<laughs> 5,000กะ
เขาก็ซื้อ
สามสิกินเนาะบาจะม่ำเนาะ
จะให้หลาย
ทงบางใหญ่นะ
อันนี้ก็สิได้แบ่งให้ ดำซุก
แต่ส่วนหลายสาวดวงบ่ได้สู่กินมักเล่น
นี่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 
ได้หมดได้นี่เฮ้ย
ปานใด เก็บหมดเลยนะ
เจ้าก็เอาก็ขูกมันบ่เห็นหน้า
โอ้ยข่อยกัด
เออ
ด่าข่อยแห้งดำ
น้ำก็จะแล้วเขา
<laughs> เพิ่นอยากให้อัน
ทำมาหากิน
FC เห็นหน้าเมียบาจะม่ำเนาะ
เขางามเด้ยิ้มงาม
<laughs> คนงามช่วงนี้เพิ่นกำลังโปรโมทเมียในช่วงนี้
ยิ้มงามหลาย ก็ คันเม็ดกะมาเก็บเอาอีกสะดวงกะ
โอ้หอยยังอีกโดน
กินบ่เบิดดอกผู้เดียว
แก้วมักเล่นเด้นี่
คอยว่าสิตั้มอยู่ได้
อันนี้ไอ้กินกับขนอสดๆเลยได้นี่
ตื่นมาหาผันลายเวียกหานะเฮาลืม
กินดิบกินดิบๆนี่มีวิตามิน
โอ้ข่อยผัดบ่มักได้
กัดกินเลย
ข่อยเห็นลางคนก็จะกินนะแซ่บแซ่บเบิ่ง
วิตามินซี
หมักเพชรกับมืดเลยเนาะ
ยังได้เลยเนี่ย
มือนะเห็นบักหลายๆนะ
มันปรุงใหม่
ปรุงใหม่บ่สุดก่อนนะมืดอะไรมันบ่
กระปุกใหม่ก็นี่
โอ้โดย เป็นได้หานตัดผมเฮานะ
โอ้ไปหลอกตัดสะดวงเลยมันบ่มีค้น
โอ โดย
ก็เลยขี่รถจักรไปหลอกได้ เทละหาหัวหกหัวกะพอได้ เติมน้ำมันเติมบัตรโหลดคลิปมาแล้ว
โอ้โดยโหลดคลิปกะ
หาเงิน เติมบัตร
เฮาใส่
ใช้หลายก็หมดได้
อินเทอร์เน็ตไลน์เนาะบัดจะม่ำเนาะ
แม่น
โดย
100,000นี่จักมื้อนึงคันเฮาถ่ายคลิปดู
ถ้าเฮาเติมบัตร
เห็นว่าช่วงนี้บาจะมั่มยังบ่ได้ลงคลิปซ้ำ
โดย ถ้าเฮาเติมบัตร 10,000นี่ได้2คลิปเนาะบัตรจะม่ำเนาะ
เวียกหลายแน่ แม่น
ถ้าเฮาใส่เป็นรายวันเนาะอันนี้บัตรจะม่ำใส่เป็นเดือน
เดือนหนึ่งมันก็50,000กว่าเมกเนาะเอากันแล้วแต่โหลดคลิป
บ่าวจะม่ำตั้ง เท่าไรนานเถื่อหนึ่ง
80,000
80,000บ่
80,000แหล้ว
เดือนหนึ่งกะ160,000เนาะบัตรจะม่ำเนาะ
แม่น
โดย
มือแล้วแต่เขาลงคลิปดู
แม่นแม่น
ลงคลิปหลายมันก็เบิดไว้
แม่นแล้วก็เฮาหลินน้ำเนาะ
แม่น
โดย
ลิ้นก็บ่ได้ค่อยลิ้นไปได้ดอก
สะดวงถุงมือนี่ยัง
มีแต่ตัดคลิป
บ่ได้สู้ลิ้นเนาะมีแต่ตัดคลิปลงคลิป
ลงคลิปแล้วก็ ช่วงนี้เวียกหลายหลายพาปะเฒ่าไปฉีดยาแน่ มันบ่มีไผมีแต่บ่าวจะม่ำเนาะ
ให้เดี๋ยวนี้
โดยเป็นอะไรพอเฒ่าเจ้า
เป็นเสาหลัก ก็ เป็นนิ่วของบีไปกวดที่ห้องหมอแต่ท่านหมอเพิ่นว่าสิให้ผ่าตัดบ่หรือว่าจังใดก็
โอ้โดย โดยโดย
เพิ่นเฒ่าแล้วหั่นนะ
โดย ปลูกผักหลายๆสาวใหญ่
มันยังไปหันไปนี่แล้วก็บ่มีเวลาที่เฮ็ดดอก
คือว่าเลยเนาะสาวหล่าใหญ่ผู้เดียวคนผู้เดียวเนาะบ่าวจะม่ำเพิ่นกะ เล่นนั่นเล่นนี่เนาะพอเฒ่า จะหน่อยว่าพาพอเฒ่าไปซักยาจะหน่อยว่าพาพอเฒ่าไปนั่นไปนี่เนาะสาวหล่าใหญ่เนาะ
แม่น
บัดสาวหล่าใหญ่เพิ่นกะนั่น
จักเขาก็เบิ่งทานแน่
เห็ดนี่เห็ดนั่นอีกหลายอย่างคือสาวดวงเนาะ <laughs> สาวดวงเมื่อนี่กะเพื่อสิหนึ่งข่าวเพื่อสิเห็ดกินกับพอดี8 โมง 9 โมงเนาะเพื่อสิป้อนข้าวลูกเนาะ
อันนี้ยังใครว่าโตโน่มาอยู่น้ำยาได้ไหม
โดยใครอยู่ยังว่ามีอันหยาเอาให้
คันโตโน่บ่อยู่น้ำยากับผู้ที่แล้วสิแล่นพุ่นแล่นพี่แล่นน้ำเวียกแน่แล่นน้ำลูกแน่
โดย โดย
นี่เนาะนี่ แต่สิได้แบ่งกันกินนั่นแหละ
โดย โอ้โดย
บ่พอขายดอก
อยากไปสิอาบน้ำให้
<laughs>
<laughs> ข่อยยังบ่อยากอาบน้ำเด้อบ่มีเครื่องเปลี่ยน <laughs> โดยบัดจะมันเป็นได้พญาเจ้าถูกมือนี่
บ่เห็นบ่ห่างกายอ้ายนี่จ่อยลง
อัน
จ่อยกินนอนก็แบบว่า
แม่นแม่นเจ้าห่างกายบ่แข็งแรงปานใด
แบบ โซบแห้งได้ช่วงนี้
โดย
กินข้าวหาแซ่กินหลายอยู่ค่ะ
อันประเภทมือจังอีหยังนี่ไข้
มันนอก
ยังเป็นคือเก่า
แน่แล้วบ่
คันเฮ็ดเวียกหนักหลายก็บ่ได้
โอ้
ขาดวิตามินเขาเอิ้น นี่แหละเบาหวานมันเห็นบอกเขาพิการเพียง
โดยโดย โดย เจ้าบ่ได้เป็นเบาหวานบ่หรืออีหยัง
เบาหวานกันยังบ่ทันไปกวดเบิ่ง
โอ
อันเหี่ยวดุอยู่ได้แต่ละมื้อ
้ โอ้โดย
แต่ว่าบาดมันขึ้นสุดในเฮ็ดบ่ย่างบ่ได้
โดยเบาหวานนี่มีเบาหวานแบบใดเนี่ยมาจะมา
เบาหวานแห้งเบาหวานเปื่อย
โอ้ โอ้โดยค่ะ
มันก็ขึ้นกับตามมันทุกคนน่ะมีน้ำตาลหมด
โดยแม่น
มีเบาหวานหมด
คือบ้านเฮากินข้าวเหนียวนี่แห้งหลายเนาะ
ช่วงอันอ้ายก็สิเป็นนี่อ้ายไปเฮ็ดอาหารไทยอยู่ไทย
โดย
เขาผัดกินรสหวานเนาะอ้ายผัดชิมกูมื้อชิมกูมื้อเนาะให้มันได้รสชาตินั่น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 
โอ้ โดย
ผัดชาปลาบึกรสชาติผัดนี่ก็คือกันหมด แกงพะแนงแกงเขียวหวานไก่ มันก็ออกเปรี้ยวหวานอัน
โดย
หวานหวานนัวเค็ม
ส่วนหลายต้องใส่น้ำตาลแม่นบ่อยู่อันพังนะ
เขาเน้นอยู่พุ่นฝั่งไทย
โอ้อยู่บ้านเฮาผัดลางคนก็มักลางคนบ่มักเนาะ
เขาบ่มักหวาน
คือสะดวงก็บ่มักหวานปานใดเนาะประเภทแบบว่าตำอีหยังนี่ สิบ่ใส่น้ำตาลเลยก็ได้เนาะคือสะดวงนะแต่ถ้าเป็นอันหวานอย่างอื่นสะดวงกินเนาะคือแบบน้ำหวานอีหยังนี่กินเนาะแบบนี้
เพราะว่า เฮ็ดอาหารไทยอยู่ไทยมันต้องได้ซิมได้ผัด
โดย โดยโดย
ไก่ก็เทื่อละ10 โล
โดย
ปลาบึกอีกเทื่อละ3ปลาดุกอีกเทื่อละ10 โลผัดเผ็ดปลาดุก
โดย โอ
ยัง้ว่าสู้กับอันเอื้อยเจ้าเนาะ
โดยโดย
ก็ยังได้แต่ซ้ำนี่แหละไปหาอยู่ไทยจักเท่าใดปี
โอ
ไป้จนซ้ำบ้านเกิดอยู่ไทยก็
สาวดวงบ่เคยไปจักเทื่อได้สาวดวงนี่
ฮู้หมด ฮู้หมดทุกซอย
โดย
พระราม2พระราม3พระราม9พระราม
โดย
7สุขุมวิทเอิ้นนนทบุรีปากเกร็ด
โดย
ตลาดบุญนันท์โกสุม แต่ว่าไปทั่วเบิดเลยอ้าย
โอ้โดยโดย
ไปทั่วหมดเลยอยู่ไทย เหตุงานอยู่ไทยนี่ เป็นคนปากตลาดนะบ่าวจะมั่มกัน
โดย <laughs> เป็นพ่อค้าตลาดเนาะ
กับขายกับข้าวนี่ต้องเรียกลูกค้าตลอดเด้
โอ้เรียกว่าแนวได้น่ะลูกค่ะ
เรียกกันดูก่อนได้นะครับพี่เลือกได้ถามได้นะค้รับ
โอ โดยโดยโดย
ดูก่อนได้นะจ๊ะ
โดยบัดนี้
รสชาติเป็นไงบ้างครับคุณพี่เขาก็บอกว่าอร่อยมากๆครับ
โดย โอ้โดย
เขาก็
ทางนี้ก็สิเจาะถ่านเลย
เขาต้อง เอาลูกค้าเด้
โดย
คันเราซิมรสชาติบ่ให้มันเปลี่ยน
โอ
มันต้องแบบว่ามันมีสูตรของมันเนาะบาจะมั่มก็คือจบ
้ โดย
ได้สูตรมาแต่ไทยหมด พอเอื้อยเจ้าก็ยังบ่ทันเก่งอาหารไทย
แม่นบ่
คันมีทุนก็อยากเฮ็ดไปขายอยู่หลักแปดนะคันมีทุน
โอ้ แม่นเนาะเห็นห่านขายของกินซุกเนาะขายกับข้าวอาหารตามสั่งเนาะ
เพราะว่า แม่นมีแก๊สมี คันประเภทพริกนี่อ้ายก็อยากขามไปเอาอยู่ไทย
โอ
พริกเขามันแซ่บเกินแกงใต้อ้ายเฮ็ดแต่แกงใต้
้ พริกห้ามันเป็นได้พริกบ้านเฮา
มันบ่ได้
มันบ่ได้บ่
มันก็เห็นว่าพริกแกงเผ็ดตัวเขาใส่
รสชาติมันบ่ โอ้
น้ำหน้าปุ่นนะ
โอ้โอ้โดย
มันเป็นพริกแกงเผ็ดหยาบ
โดยบ้านเฮามันบ่เผ็ดปานใดเนาะ
เดี๋ยวพุ่นนะ แม่นมันเป็นโรงงานเลยเด้
โดย
พริกผัดชาโอ้ยแซ่บบ้าน
โอ้ โดยโดย
เขาเฮ็ดหยังก็แซ่บ
โอ
ขายก็ขายดี
้ โดย
อยู่พุ่นนะ
ถ่านเจ้าบ่ไหม้บ่ทางน่ะ
บ่
แม่น
โอ้
มันลมผัดไปผัดมา
รู้ไหม
เจาะหูเบื้องนะเบื้องนี้คอยปล่อยแม่นเจาะเบื้องนะ
แล้วเบิ่งนี้
ถ้าหาปล่อยแห้งก็รู้อันมุ่นได้นี่เนาะ
แม่น
โอ
ไม่ได้จะคืนเลยได้ลืมเลย
้ 3 คืนบ่จ้าคือว่ะ
หัววะจ๊ะ
3 หรือ 4นี่แหละเนาะ
ประมาณ4 คืนนี่แหละ
สี่คืน
โดยบัดนี้สะดวกกะสิได้กลับไปเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
เพราะว่าตอนนี้ก็6 โมงแล้วก็บ่จัก <laughs> ยังบ่ได้ฮอดเฮือนฮอดซานเนาะ
เราจะมั่มก็เสียอนามัยทำความสะอาดรอบบ้านคือเก่าเนาะ
โดย จังได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวจำม่ำ Channel หน่อยเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ
มาตรวจ โดย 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 คืบไลค์
โด
บ่ไร
เยอะๆนะครับ
ย
บ่
อัน
เอ้ย
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะ
ตอนนี้ แม่น
โดยบัดนี้สะดวกก็สิได้กลับเลยเนาะโดย
โดยสบาย
ผู้น้องสาวเพิ่นอ้าวสบายด
โดยสีบายดี
สบายดีตอนนี้เฮาก็สิได้ฮอดทานดังไฟหนึ่งเขาบ่
โด ยขวดกลางคืนบ่โอ้
มันบ่มีฐานดัง
ว่าบ่มีทาน
โดยเนาะผู้น้องสาวเพิ่นกะบักใหญ่ๆหนึงเนาะโดยบัดนี้สะดวกก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้เลยเนาะพ่อแม่พี่น้องผู้ ทางน้องเพิ่นก็ใส่สะดุ้งเนาะ สะดุ้งตึกปลาเนาะโดย ได้กุ้งได้หยังก็มีเนาะบางทีเนาะน้องเพิ่นก็มีกุ้งอยู่เนาะ โดย ก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งให้สะดวกในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้สะดวกให้คลิปต่อไปเนาะโดยขอบคุญขอบคุณ FC สุขูสุคนเนาะที่เบิ่งคลิปสะดวกแต่ต้นจะจบที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะขอให้ FC สุขูสุคนซื้อได้ขายมาเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะโดยปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะโดยผู้ตาเว้นก็กำลังสิตกดินเลยเนาะตอนนี้เนาะโดย ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณบาจามั่มเนาะที่สวยเวียกสวยงานสะดวงเนาะโดยเพิ่นก็เฮ็ดน้ำทุกอย่างเนาะหลายอย่างเนาะบาจามั่มซอยสะดวงกันเนาะขอให้เพิ่นมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะขอให้ร่ำรวยเงินทองอายุมั่นขวัญยืนเนาะโดย วันนี้สะดวงก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี